ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Ten of Swords Three of Pentacles Seven of Wands Two of Swords ขอไพ่อีกหนึ่งสำรับค่ะ Ace of Pentacles The Magician The Fool Ten of Pentacles ขอไพ่ Oracle หนึ่งใบค่ะ Innocent พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะณตอนนี้กำลังมีความภาคเพียรกับการทำบางสิ่งบางอย่าง มีครู มีที่ปรึกษาที่ดีอยู่เสมอ มีกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาคอยชี้แนะแนวทางที่ดีให้กับคุณ ถึงแม้สถานการณ์ในอดีตของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ แต่คุณก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งในชีวิตของคุณนะคะ คุณกล้าที่จะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ บางครั้งใจคุณก็อาจจะลังเลใจสับสนใจอยู่บ้าง เพราะมันจะต้องมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกกังวลใจ แต่ตัวคุณก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณเลือกเดินณตอนนี้ มันจะทำให้คุณได้พบเจอกับความสุขที่สุด มันจะทำให้ตัวคุณพบเจอกับอิสระที่คุณตามหา คุณอยากหลุดพ้นจากพันธนาการนะคะ ณตอนนี้คุณมีความภาคเพียร คุณพยายามศึกษาหาความรู้นะคะ เพื่อที่ให้ตัวเองนะคะ สามารถที่จะเอาศักยภาพในตัวของคุณที่มันมีอยู่นะคะ ดึงพรสวรรค์ในตัวของคุณออกมาใช้นะคะ ออกมาสร้างตัวตนนะคะ ทำให้ตัวเองนะคะ สามารถที่จะพบเจอกับความมั่นคงทางด้านของการงาน การเงินสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ และสิ่งที่จะทำให้คุณได้พบเจอกับความสำเร็จได้เร็วอีกอย่างก็คือ คุณเป็นคนที่ไร้เดียงสานะคะ ก็คือคนที่ไม่เคยมีพิษมีภัยต่อใครเลยค่ะ ไม่ว่าใครที่จะดูถูกคุณ ทำร้ายตัวคุณนะคะ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าคำพูดของเขา การกระทำของเขา มันไม่เคยสามารถที่จะทำร้ายคุณได้เลยนะคะ คุณไม่ได้ใส่ใจหรือเอาคำพูดของเขามาทำร้ายคุณเลยนะคะ และคุณก็ไม่เคยคิดร้ายต่อใครด้วยค่ะ มีแต่ความหวังดีสิ่งดีๆที่มอบให้แก่คนอื่นอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเกราะป้องกันตัวคุณ ให้ตัวคุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆในชีวิตอยู่เสมอค่ะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆที่คุณต้องการเร็วๆนี้นะคะ